เบิ่งน้ำก็เปลี่ยนแท้ โอ้ย ตึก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  มา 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 เฮ้ย โอ้ย พี่น้อง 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 โอ้ย พี่บ้าเดี๋ยวกบพี่น้อง พี่น้อง กบนี้ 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 กบนี้
ทองสำราญสอน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ใส่เหยื่อเขียดครับผม เขียดอีโม่ครับ แล้วก็นี่ละหมายพี่น้อง หมายก็เป็นหมายเก่าครับผม หมายเก่าจากคลิปที่แล้วครับผม เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ปลาค่อมีแต่ไซส์งามไหมพี่น้อง ก็เลยว่าได้มาซ้ำหมายเก่าครับผม คลิปที่แล้วก็ใส่ครั้งแรกนะครับเนี่ย หมายนะครับ ก็เลยได้มาซ้ำอีกครับผม เบ็ดกับพี่น้อง 30 หลังครับ เอามาแค่ 30 หลังพอครับพี่น้อง ใส่หลายเมื่อยหลายพี่น้อง กะดีนี่แหละครับผม ใส่ขึ้นไปนี่ แล้วก็ดีใส่ลงมาทางนี้ครับพ่อพี่ เนี่ย ใส่ลงมาทางนี้พร้อมครับ นี่ ไปใส่ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับพี่น้อง แต่ครั้งที่แล้วนี่ใส่แต่ฝั่งซ้ายเสียเดียว ใส่แต่ฝั่งซ้ายน้อยเดียวพี่น้อง แล้วก็ขึ้นไปนี่ครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับผม ไปดูนำกันครับ ไปใส่นำกันครับ ไป ครับผมพี่น้อง กะจังใดเดี๋ยวกะขอใส่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับผม พอดีไปเห็นเบ็ดคนอยู่ข้างหน้า โอ้ พอดีไปเห็นมันมีคนใส่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ อาจสิได้เปลี่ยนหม่องใส่ครับผม เดี๋ยวไปใส่ฝั่งพุ้นครับผม เราไปเบิ่งฝั่งพุ้นกันครับผม ไป เราติดตามตอนแลงๆครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปย่างเบิ่งกันครับ มีคนใส่บ่ครับสวัสดี โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามตอนแลงครับ ไป
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งหลังแรกดูเฮา หลังแรกเป็นจังได โอ้ย หลังแรกพี่น้อง หลังแรกแหกมันครับ หลังแรกแหกมัน หลังแรกไหม ได้การเลยวะ หลังแรกก็ได้แล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง หลังแรกจัดไปหนึ่งแต้มพี่น้อง
เสียบไว้อีกพี่น้อง เสียบไว้อีก ถืกแล้วก็ได้ คอยีเด้อ มื้อเช้าเด้อ ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับ
มันเสียงปลาดิ้นแท้ๆเลยพี่น้อง คือเสียงปลาถืกเบ็ดแท้ครับ บ่แม่นแล้วพี่น้อง บ่ถืก หลังนี้บ่ถืกครับ หลังนี้เด้ โอ้ย ว่าอีหลี อีหลีด้วย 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 โอ้ย ห่างเลย เนี่ย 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 ว่าแล้วว่าเสียงดิ้นคือปลาถืกเบ็ดแท้วะ หลังที่สองพี่น้อง ถืกแล้วก็ใส่คืนหน่อยครับพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง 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 โอ้ย พี่บ้าเดี๋ยวกบพี่น้อง พี่น้อง กบนี้ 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 เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย โอ้ พี่น้อง กบนี้วะ อิหยังวะ พี่บ้าได้กบพี่น้อง พี่น้อง เนี่ย กบนี้วะพี่น้อง พี่น้อง มันกินปลาเข้าไปครับ น่าจะกินปลาครับพี่น้อง เห็นหางปลาไหมพี่น้อง นี่ไหม มันกินปลาเข้าไปแท้ๆเลยนะ น่ะ เออ โอ้ พี่น้อง น่ะ น่ะ มันพยายามคายปลาออกมาพี่น้อง เอาอะไรดีวะ นี่ไปตัดเบ็ดซะเด้อพี่น้อง ไปตัดเบ็ดให้แล้วพี่น้องงานเนี่ย มันกินปลาค่อหรือกินปลาอย่างไปบุญครับเนี่ย ฮะ ปลาพี่น้องปลาคอครับ ปลาคอตัวงามซะแม่กินนะ ตัดเบ็ดครับพี่น้อง ตั้งแต่ก็ออกบ่ออกครับ อ๋อกินเลยครับเอาหลังนี้กระถือหลังต่อมา โอ้ย เอา โอ้ยว่ามันปลาดุกปลาคอหน่อย พูดละพูดละเอาหลุดซ้ำพี่น้อง โอ้ย ดึงหญ้าได้พี่น้องหนึ่งนะ หามึงไงโอ้ย คือจะสูงนะพี่น้อง โอ้ห้อยตีพี่น้องมาอยู่ครับ เบ็ดอยู่เทิงฟ้าพี่น้อง ห้อยตีครับมาอยู่เลย เอาถือพี่น้องถือถือถือโอ้ปลาคอไหม ตัวหน่อยเถอะวะ หลุดอีกซ่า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  ได้สี่โตครับได้สี่แต้ม ข้างหน้านี่ลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือครับพี่น้องเดี๋ยวเสียบเงี้ยก่อนครับเบิดแล้วพี่น้องเจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตัวนี้มันก็ตายแล้วพี่น้อง นี่มา ตายวะ ตายง่ายแท้
พี่น้องถืกแล้วพี่น้อง ว้าว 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 พี่น้อง ถืกแล้ว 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 แต้มหนึ่งพี่น้อง ค่อน้อยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง น้ำกูซกนั่นแท้พุ้นล่ะ โอ้ ถืกได้อีหลีเลยนะ โอ้ย น้ำกูเปลี่ยนแท้ โอ้ย ถืก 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 มา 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 เรียบร้อย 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 ตัวงามพร้อมไหมพี่น้อง มาแล้ว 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 โอเคเลยพี่น้อง ตัวเนี้ย แต้มที่ 3 ครับผม เช้านี้ รวมหมานครับ
ครับพี่น้อง ก็สรุปผลงานเมื่อคืนนี้แล้วก็เช้านี้พร้อมครับพี่น้อง ได้ปลา 7-8 โตครับ แล้วก็กบตัวหนึ่งครับผม กบผมบ่ได้เอามาหรอกพี่น้อง แล้วก็นี่แหละเบ็ด 30 หลังครับพี่น้อง ประมาณปานใดพี่น้องมื้อนี้ก็ โอ้ บ่ได้หมานคือคลิปที่แล้วแหม คลิปที่แล้วถือว่าโอเคครับผม ปลาค่อไม่ได้ใส่งามๆ อันนี้ก็พอได้พี่น้อง ครับ บ่ตัวนี้เท่าคลิปที่แล้วครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมที่รับชมรับฟังวิดีโอนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้นะพี่น้อง กดซับสไครบ์นะครับผม ช่องสาระสอนครับผม ที่เฮ็ดคลิปออกให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ